เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจะส่งให้ลูกค้า ดูความเรียบร้อยโดยรอบก่อนครับ กระดาษต่างๆ พลาสติกหุ้มต่างๆ แกะออกได้หมดเลยครับ รายละเอียดงานประกอบ มาดูการทำงานครับ ตัว มอเตอร์ทำงานได้สองระบบครับ ได้ทั้งไฟบ้านแล้วก็แบตเตอรี่ ตัวไฟบ้านเสียบโดยตรงได้เลยครับ ไม่ต้องใช้หม้อแปลง ส่วนแบตเตอรี่มีสายจัมแบตเพิ่มให้ครับ สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ ห้ามคีบ ห้ามเสียบสลับสีสลับขั้วเด็ดขาด การทำงานเคาะมาขวามือครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไฟบ้าน ไฟแสดงสถานะสีแดง มาร์กการกวนรอบที่เหมาะสม ใบพัดกวนนิ่งเรียบครับ สามารถปรับกวนเร็วได้ โอเค ตรงกลางปิด ถ้าเคาะมาซ้ายมือ สองร้อยสิบสอง โวลต์ อ่า สิบสอง โวลต์ ตัวนี้คือแบตเตอรี่ ทำงานแล้วไฟโชว์ มือจับสแตนเลสทั้งหมดครับ การล้างทำความสะอาดถอดสลักตัวนี้ออกครับ มอเตอร์ดึงแยกทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุ่มน้ำเช็ด ได้ ห้ามล้างน้ำห้ามโดนน้ำตัวนี้รับประกันให้หนึ่งปี มาดูในส่วนของหัวเตาแก๊ส หัวเตาแก๊สปิดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่เลอะเทอะแน่นอน ช่องอากาศเปิดสุดครับ ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ มาดูกัน จะหน้าตาแบบนี้ ถ้าสำหรับถังใหญ่ก็จะทรงประมาณนี้ แต่ว่าเกลียวจะอยู่ด้านหลัง ไม่มีตัววาล์วปรับอะไรเพิ่มที่ ตัววาล์วแก๊สนะครับ อันนั้นเป็นแรงดันสูงใช้ไม่ได้ เน้นเลยว่าใช้ไม่ได้ ไฟที่ได้จะเป็นสีนี้ครับ เป็นสีฟ้า ใช้งานก็คือกดแล้วก็หมุน มีมาร์คความแรงไฟให้ครับ หรือว่าดูไฟให้เต็มก้นหม้อเป็นใช้ได้ครับ แล้วก็หมุนมาให้ตรงกับ ก้นหม้อให้อยู่กึ่งกลางก้นหม้อ หรือว่าดูที่ระยะนี้ก็ได้ แต่ว่า สังเกตให้กลางก้นหม้อง่ายกว่า เพราะว่าเวลาเราใช้งานไปเรื่อยๆ ไอ้เส้นที่เราขีดไว้อาจจะลางได้ โอเคครับ